จะรู้จักองค์คุณพระโสดาบันแล้ว
ค่ะ
รู้จักการดับผัสสะใน1 องค์ 2แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมก็จะมารู้จักองค์ธรรมของอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีแปด ว่าทุกข์ อริยสัจเป็นยังไงสมุทัยอริยสัจเป็นยังไง นิโรธอริยสัจเป็นยังไงทุกขไม่มีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์เป็นยังไง เดินทางมาปุ๊บก็เข้ามาสู่ระบบอย่างถูกต้อง เมื่อเขาเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องนี้กล่าวโดยย่อแล้วครับ
กราบสาธุค่ะ
เมื่อกล่าวถูกต้องเมื่อเดินมาปุ๊บก็จะเข้าสู่ระบบการเพ่งตอนนั้นก็เพ่ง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 จนกระทั่งมี สภาวะ หล่อหลอมรวมจิต ใช่ไหมก็จะทำให้ไม่ไปไหนแล้วอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก แล้วเขาอยู่ที่เขาเขื่อนเสาหลักจนกระทั่งเขามีกำลังพอ เข้าสู่ระบบของสมตนิยามเข้าสู่สัพพุริสภูมิใช่ไหมแล้วเขาผ่านมาเรื่อยผ่านมาเรื่อยปุ๊บเขาก็จะล่วงภูมิ ปุถุชน ถูกไหมเขาต้องล่วงภูมิปุถุชนพอล่วงภูมิปุถุชนนี้พงแต่ว่าเป็นพระโสดาบันแต่ผู้ที่เข้าสู่ระบบสัมมตนิยามกับ สัพพุริสภูมิคือพระโสดาบันผู้สัทธานุสารี บุคคลพระโสดาบันผู้ธัมมานุสารีบุคคล เข้าใจยังเพราะฉะนั้นท่านกำลังเข้าสู่ภูมิของปุถุชนมาสู่อริยะอยู่
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วตอนนี้ก็กำลังมารับธรรมเพื่อให้เข้าภูมิของสัมมตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง ทีนี้จะถูกต้องได้ไงก็ต้องอยู่ที่การให้ธรรมท่านแหละ ไม่เสแล้วเดี๋ยวจะไปฟังอาจารย์องค์นู้น เดี๋ยวจะไปฟังอาจารย์องค์นี้ เดี๋ยวก็ไม่ดับผัสสะ เดี๋ยวก็ลืมก็ให้มาถูกต้อง จนกระทั่งเข้าสู่ระบบแม่นยำแล้ว อันนั้นเวลาเขาถึงจะถูกต้องได้ถูกไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าบอกว่าถูกต้องเลยแต่วันนี้ดับผัสสะยัง ไว้งานเยอะยังไม่ได้ดับเลยลืมเดี๋ยวเอาตอนกลางคืนแล้วกัน ถูกไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่ถูกแล้วค่ะ
ถูกยังไงเงี้ย
ไม่ถูกค่ะ
ฮะ เนี่ยท่านยังตอบได้เลย ระบบแห่งความถูกต้อง ถูกต้องมันก็โอ้ยโหนี่ดับแต่มันลืมมันหลุดไปเยอะเลยก็ไม่เป็นไรก็บอกไม่เป็นไรก็ดับใหม่ที่แล้วก็แล้วไปมันเป็นอดีตไม่ต้องไปสนใจตั้งใจดับใหม่นะตั้งแต่วินาทีนี้ พอทำไปเดี๋ยวเขาวันนี้เข้าใจแล้วโอ้โหดับได้เต็มที่เลยเนี่ยแต่ก็หลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไรเนี่ยเขาก็กำลังเข้ามาแล้วไงแต่ได้บอกทั้งวันไม่ได้ดับเลยลืม เดี๋ยวไปดับตอนคืน ไอ้นี่มันยังไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
เห็นป่ะ
กราบสาธุ
เนี่ยชัดไหม
ค่ะ
ท่านก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเขาต้องเข้ามาชัด มาเข้าสู่ระบบภูมิสัมปทนิยามแล้วก็เข้าสู่สัพพุริสภูมิสัพพุริสภูมิก็คือภูมิของสัตบุรุษสัตบุรุษก็ให้ทำไปให้ทำไปเอาดับผัสสะไปดับไปดับไปดับไปจนกระทั่งแข็งแกร่งพอแข็งแกร่งปุ๊บเขาก็เข้าโดยอัตโนมัติเลย จะไม่รู้ว่าเขาจะเข้าวันไหนจะเข้าเมื่อไหร่แต่ละท่าน
ค่ะ
ถูกไหมอาจจะเข้าพรุ่งนี้เลยก็ได้ อินทรีย์ปุ๊บขึ้นมาจะไปรู้ได้ไง แต่เรายังประเมิน ให้ท่านง่ายๆแบบกว้างๆไว้เลยว่าภายในที่นี้แต่เราจะไปบอกท่านทำไมว่าวันนี้ ใช่ไหม
อืม
ก็เราไม่พูดแล้วก็ภายในที่นี้ ให้ท่านแบบชิวๆสบายๆใจไป
ใช่
แล้วก็ คุณพ่อท่านก็ชิวๆสบายๆใจไป ใช่ไหมแต่เราก็เข้าใจแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็ซัดเลย
ค่ะสาธุค่ะ
ใช่ไหมก็นั่งได้ชั่วโมงกว่าแล้ว แต่ว่าวัน40คือผ่านไปคืนเดียวก็ใช่ไหมคุยไปนิดหนึ่งสามารถไปทำได้ต่อเลย วันนี้ก็ซัดเลย ใช่ไหมพอท่านเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวท่านก็จะทิ้งโทรศัพท์ผมหมดแล้วเหมือนตำยศเนี่ยยังทิ้งไม่หมดวันนี้คุยแล้วดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
เห็นไหม
อ๋อสาธุค่ะ
ค่อยๆทิ้งค่อยๆทิ้งเพราะอะไรเขาก็เริ่มเข้าสู่ระบบสัมมัตนิยามเข้าสู่สัพพุริสภูมิเป็นจะฟังของสัตบุรุษเท่านั้นแล้วฉันจะไม่ฟังคนอื่นอีกแล้ว ฉันเชื่อมั่นในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วว่าเนี่ยถูกต้อง เพราะฉะนั้น นี่แหละ ภูมิของสัตบุรุษ ภูมิของสัตบุรุษต้องเป็นอย่างนั้นมีพระเจ้าองค์เดียว ดูสัมมาสัญญาคือระบบแห่งความถูกต้องคิดถูกทำถูกจับภาษาถูก ใช่ไหมสัมมาทิฏฐิถูกต้องสัมมาสังกัปปะถูกต้อง ศีลถูกต้องสมาธิถูกต้องเพ่งถูกต้อง ก็มันระบบถูกต้องอ่ะ แล้วก็อยู่กับสัตบุรุษแล้วฟังสัตบุรุษองค์เดียวเลยไม่สนใจองค์อื่นต่อไปเห็นไหมพอเขาเข้าอย่างเงี้ยเขาเข้าสู่ระบบแล้ว เราก็ดู1 อาทิตย์ 2 วัน 3 วัน 5 วัน 7 วัน 10 นั่นแหละท่านก็เข้าสู่แล้วพอท่านเข้าสู่ได้ทุกอย่างก็เป็นสภาวะตามที่ผมตัด ก็รอแค่บรรลุ พอท่านเข้ามาสู่ได้เราก็เรียกท่านแล้วแต่ไม่เรียกคุณแล้ว คือผู้ให้ธรรมมันเป็นผู้รู้เองอยู่แล้วสนทนาธรรมมันหายธรรมกันทุกวันทุกวันก็รู้แหละ ส่วนใหญ่ก็คือพอเข้าปุ๊บแป๊บเดียวเขาก็บรรลุแล้ว ใช่ไหมง่ายๆแต่พอบรรลุล่วงปุถุชนภูมิเมื่อไหร่อันนั้นแหละพระโสดาบัน
ค่ะ
เขาเข้ามาได้แป๊บนึงเดียวเขาก็บรรลุแล้วมันไม่ได้ว่าโอ้ห่างไกลกันนักหนาที่ไหน
เขาถามว่าป๋าจะอะไรไหมเขาสตาร์ทเครื่องแล้วนะกินอะไรเปล่า
ใช่
มีอะไรอย่าง
เข้าใจค่ะ
เข้าใจแล้วเนาะการแยก ก็แยกอย่างนี้แหละ ก็รู้กันอย่างนี้แหละพระพงศ์จึงตรัสไว้3นัยยะ ถ้าล่วงพ้นปุถุชนภูมิเมื่อไหร่จะเป็นพระโสดาบัน เห็นไหมถ้ายังไม่ล่วงเป็นไม่ได้
ค่ะ
ละกันถ้าเขาเรียกแล้วเธอไม่ได้ยิน
ล่วงปุถุชนภูมิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ละระบบของสัมปตินิยามกับสัพพุริสภูมิเนี่ย ผู้ให้ธรรมเป็นผู้รู้เอง คุยกันทุกวันไม่รู้หรอว่าเฮ้ยเขาได้แล้วนะ ท่านจะรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ท่านต้องรู้ถ้าท่านไม่รู้ท่านก็บรรลุไม่ได้นะ ถูกไหม
ค่ะ
ท่านรู้อยู่แล้วโถแค่นี้ของง่ายๆทำมันยากหมด
<chuckles>
ใช่ไหมพอล่วงปุ๊บก็แสดงว่าผู้นี้เป็นผู้เพ่งแล้วเพ่งถูกต้องตามอริยวินัยที่พระองค์ตรัสแล้ว เข้าสู่โลกุตตรมรรคเข้าสู่โลกุตตรผลปุ๊บก็ขึ้นฌานไป เพราะผู้ที่เข้ามาในฌานหนึ่งต้องเป็นผู้เพ่งต้องเป็นผู้ที่เข้าฌานได้ เพราะดับภาษานี่แหละ ไม่ใช่พอมาขึ้นฌานหนึ่ง อะไรว่าอะไรว่าไม่เข้าใจไอ้ยังไงเหรอ
<chuckles>
ไอ้นี่ดับยังไงไว้ไปจมูกอ่ะ มันได้มั่งไม่ได้มั่งอย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว
<chuckles>
ไม่ใช่ทำพระองค์แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมเนี่ยดูตัวอย่างท่านจะต้องเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นสมยศจะมาอะไรวะอะไรวะอยู่ไม่ได้มันก็แสดงว่ายังไม่ได้ผ่านอะไรมาเลย ต่อมาก็ต้องกระแดงกระดองหมายเฉย
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ยังมา ยังคิดถึงธรรมสาวกอยู่เลยอาจารย์ตรงนู้นอาจารย์ตรงนี้อยู่ อย่างนี่คือความแตกต่าง อันนั้นเราทำให้ดูสองระนาบอย่างนี้เราก็ไม่ค่อยจะบันทึกมัน ก็ขัดเกลาก่อนขัดเกลาจนเข้าที่เข้าทางก็บันทึกใหม่ให้รู้ว่าสิ่งที่มันผิดมันเป็นยังไง
ค่ะ
นะ อย่างนี้ของท่านนี่ก็ไปทำได้แล้วง่ายนะพอเปิดทำที่ถูกปิดให้ไปแล้ว
ค่ะ กราบสาธุค่ะ
ของง่ายๆทำไม่ยากใช่ไหมว่าทำพระองค์อ่ะโอ้โห มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆทำกันได้เลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้ผ่านขั้นตอนอะไรตามที่องค์ตรัสเลยแล้วอยู่ดีๆท่านบรรลุฌานสี่ ไม่รู้ไง บรรลุตรงไหน
<chuckles>
เห็นไหมเนี่ยบรรลุตรงไหนเอาอะไรมาบรรลุ จะบอกว่าโอ้ยเรื่องภูมิปุถุชนภูมิ ใช่ไหมเข้าสู่ระบบสมถะเนี่ยแค่อ่านพระสูตรเนี่ยนะ แค่เดินมัดท่องพระสูตรกันเนี่ยนะยังไม่ได้นั่งสมาธิยังไม่ได้เจออะไรสักอย่าง ไม่เจอผู้นำจิตสัตบุรุษตามที่องค์ตรัสเลย มันมาจากไหนก็พระองค์ก็ยังไประบุไว้สัพพุริสภูมิ ใช่ไหมเข้าสู่ระบบของสัพพุริสภูมิ ก็เนี่ยสัตบุรุษ ก็เขาก็ยังไม่รู้เรื่องกันเลย ถ้าเขาบอกเขาบรรลุแล้ว เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าอีตอแหล ไม่ใช่ว่าท่านนะ พวกนั้น เวลาพูดอีตอแหล เวลามันบอกว่ามันรู้พระโสดาบัน แม่ ตอแหลพวกนี้ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวที่ว่าตัวเองรู้กันเฉย เนี่ย ทีแรกตาปามาสนะรู้คำสิ ปามาสครูบาอาจารย์ ปามาสพระองค์อะไรนะพวกนี้มันนรกทั้งนั้น จะบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ก็อย่าทำ ไปแตะต้องได้ไงทำมาโอ้ยรักตถาคตเป็นส่วนที่เราเชื่อว่าองค์ เป็นมั่นเป็นเหมาะ นะ สุดท้ายมันทำเองเลยพวกนั้น เพราะความไม่รู้ ใช่ไหมท่านอันนี้ท่านแยกได้ยัง
ค่ะ ค่ะได้ค่ะท่านอาจารย์
ชัดเจนไหม
ค่ะชัดเจน
บรรลุฌาน1 2 3 4พอเข้า4ปุ๊บก็เป็นพระโสดา
ปฏิผล
ปฏิผลชัดเจนเลยพระโสดาปฏิผลถูกไหม ก็เป็นพระโสดาบันนี่คือมาแล้ว ได้ฌานมาแล้วเป็นผู้เพ่งมาแล้วถึงจะเป็นพระโสดาบัน องค์แยกไว้ทั้งสามระยะ นะแยกไว้สามระยะแต่ว่าไม่รู้เองเราเองเราก็ไม่รู้เราถึงต้องมากราบขอเข้ามาพวกท่านแล้วเราก็มาดู ก็มาดูมาศึกษาเข้ามาในญาณดูสภาวะอ้าว หงายท้องเลย โอ้โหพระองค์ละเอียดมาก ใช่ไหมแต่เราก็พูดวันละนิดวันละหน่อย ค่อยๆให้พวกท่านซึมซับให้ค่อยๆรู้ไปทีละ ไม่ได้ให้รู้ทีเดียวหมดทั้งหมด รู้ไปทีละนิดบอกไปทีละนิด ใช่ไหมกับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นต้องนานๆหน่อย
ค่ะ
เราผิดเอง ถูกไหม ผิดเองว่าโอ้โหทำพระองค์นี้ แหมมองไปเรายังมองไม่มีอะไรอยู่เลยก็คืออยู่ดีๆทุกคนขึ้นชั้นหนึ่งหมดเลยไหมท่านว่า
ค่ะ
ทุกคนสอนปฐมฌานหมดเลย เห็นไหม สอนปฐมฌานกันเรียบมีคนไหนไม่พูดถึงปฐมฌานไม่มีหรอก มาถึงก็นั่งสมาธิเข้าปฐมฌานเลย
อืมค่ะ
มันยังไม่ได้เพ่งสักคนมันยังไม่ได้เข้าสู่สัพพลุตภูมิ ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบสมถนิยาม และมันก็ยังไม่ได้ล่วงปุถุชนเลย เห็นไหมปุถุชนภูมิ มันล่วงเมื่อไหร่ถึงเป็นพระโสดาบันถึงจะเข้าชั้นหนึ่งได้
อืมค่ะ
ต้องเป็นผู้เพ่งตามที่พระสูตรพระองค์ตรัสไว้ก่อน เห็นไหมลึกซึ้งไหม
ค่ะลึกซึ้งค่ะท่านอาจารย์
สมน้ำหน้า หลอกไปให้งง เรานี่ก็พลาดแต่อย่างไรโตมโหฬาร แค่ไม่ได้มารวม ความธรรมของพระองค์ยังไม่รู้อยู่เลย ไปสูงกันเฉยเลย แต่ข้างล่างนี้โบ๊ ไม่แข็งแรง เราก็ได้ทำจากพวกท่านนั่นแหละ ถ้าไม่มีท่านทั้งหลายมา ทำเราก็ไม่แข็งแรงไม่สว่าง ใช่ไหม มีพวกท่านหลายๆท่านมาปุ๊บก็แข็งแรง สดใสขึ้นสว่างขึ้น รู้ไปเรื่อยรู้ไปเรื่อยรู้ไปเรื่อย ก็เป็นเรื่องดี
ค่ะ
ท่านมีอะไรจะถามว่าไหม แต่เป็นความยิ่งใหญ่ความอลังการพระองค์ถูกตัดไปแล้วเบื้องต่ำ ที่แค่เบื้องบน ใช่ไหมอันนี้ผู้ที่ไม่ได้เข้ามาฟังระดับโอ้โหแล้ว พอมาเดินมรรคกว่าจะได้มาแต่ละขั้นตอนไม่ใช่ของง่ายๆนะ
ใช่ค่ะท่านอาจารย์
ไม่เจอสัตบุรุษสักอย่าง จบเลยชีวิต มันไปยังไงมันก็หมุนเท้งเต้งอยู่นะ วนอยู่อย่างนั้น มันหาทางออกไม่ได้เลย ใช่ไหมท่าน
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะไปเอาทางไหนออก ไม่มีทางออก มันมีแต่เหยื่อล่อมารหมดเลย ทุกอนุเจอแต่เหยื่อล่อมาร วิ่งไปทางไหนก็โดน ใช่ไหมทั้งที่เป็นธรรมของพระองค์